สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้มีคำถามมาจากท่านผู้ฟังถามว่าเวลาเรารับสมัครหรือว่าสรรหาคัดเลือกผู้สมัครเนี่ยนะฮะ เราควรจะ จ้างตรงกับคุณสมบัติที่เรากำหนดไว้ หรือถ้าเราเลือกพนักงานหรือ ยอมรับพนักงานที่มีคุณสมบัติที่สูงกว่าที่เรากำหนดไว้เนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรไหม สาเหตุที่ถามปัญหานี้เนื่องจากว่า มักจะมีการถกเถียงกันอย่างเสมอนะฮะระหว่างผู้จัดการฝ่ายบุคคลกับผู้จัดการฝ่ายอื่นๆที่เวลาถึงเวลาคัดเลือกพนักงานเนี่ยนะฮะ ก็มักจะคุยกันเสมอว่าเราควรจะเลือกพนักงานแบบไหนทั้งๆที่ เรามีเขียน job description มีเขียนคุณสมบัติไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยหลายๆคนหลายๆ manager มักจะมองว่ามันต่ำเกินไป เวลามีผู้สมัครที่มีคุณสมบัติสูงกว่าที่กำหนดเนี่ยมักจะชอบแล้วก็จะมาพูดถึงว่าเขาน่าจะมีศักยภาพเขาน่าจะมีผลงานที่ดีกว่าคนที่เขียนคุณสมบัติที่ตรงตาม job description ก็เลยจะเป็นผลตามมาว่าผู้จัดการฝ่ายก็มักจะรับคนที่มีคุณสมบัติที่สูงกว่าที่กำหนดเข้ามาเสมอซึ่งมันก็จะเลยมีคำถามตามมาว่าถ้าเรา รับแบบเนี้ย มันควรจะทำยังไงกันแน่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในการบริหารจัดการ ลองดูก็ได้นะครับจากประสบการณ์ที่เคยรับคนที่สูงกว่า คุณสมบัติที่กำหนดนะฮะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับลองมาดูที่ข้อจำกัดก่อนก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องรับคนที่มีคุณสมบัติสูงกว่าดีกว่าที่เราเขียนเอาไว้จริงๆ เข้ามาทำงานมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หนึ่งก็คือพนักงานคนนั้นเนี่ยจะทำงานไปสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มรู้สึกเบื่องานที่ทำเพราะว่าด้วยตัวเขาเองเขามีความรู้ทักษะความสามารถที่สูงกว่างานที่องค์กรมอบหมายให้เขาทำ ดังนั้นเขาจะเริ่มรู้สึกแบบไม่มีอะไรทำหรือบางครั้งบางคนทำงานเร็วนะฮะ เนื่องจากเขาเป็นคนเก่งคุณสมบัติสูงกว่าเนี่ยงานที่รับผิดชอบมันเล็กกว่าคุณสมบัติของเขาดังนั้นการทำงานเขาจะเร็วมากพอเร็วเสร็จก็เวลาว่างเยอะโดยที่องค์กรก็ไม่ enlarge หรือไม่ enrich job ให้คนคนนี้สุดท้ายเขาก็จะเริ่มเบื่อพอเบื่อเขาก็ออกจากองค์กรอยู่ดีนะฮะ พนักงานบางคนยอมรับนะอันนี้เคสที่2นะฮะพนักงานบางคนยอมรับงานที่ต่ำกว่าคุณสมบัติของตนเองเพื่ออาจจะใช้บริษัทของเราเนี่ยหรืองานที่เขากำลังจะทำอยู่เนี่ยนะครับต่อยอดไปในงานที่ดีกว่า ดังนั้นถ้าเป็นเคสแบบนี้เขาจะทำงานอยู่กับเราได้ไม่นานขอให้ได้ชื่อว่าผ่านบริษัทนี้มีประสบการณ์จากบริษัทนี้ไปเนี่ยเพื่อเป็นโปรไฟล์ของเขาอันนี้ก็เกิดขึ้นมาละนะครับเคสที่3คือขาดความผูกพันต่องานต่อองค์กรก็เนื่องจาก2สาเหตุแรกนั่นแหละฮะตัวงานมันเองมันไม่ท้าทายเขามากพอ บางครั้งลองดูทำงาน เนื่องจากว่าบางทีเขาก็รับเนื่องจาก องค์กรเรามีชื่อเสียง เนื่องจากมีประเด็นที่แล้วแต่เรื่องส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยนะฮะเขายอมรับงานที่เล็กกว่าคุณสมบัติตัวเองเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะเพราะว่าด้วยความธรรมชาติของคนเนี่ยบางครั้ง มันต้องการสิ่งที่ท้าทายขึ้นเสมอนะครับ อีกเคสหนึ่งก็คือรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่ากฎเกณฑ์ของบริษัทที่กำหนดไว้ พนักงานที่มีประสบการณ์เยอะๆ ความรู้เยอะๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนี่ยมักจะทำตนให้เหนือกว่าคนอื่น มักจะคิดว่าเขาทำได้ทุกอย่าง กฎเกณฑ์ต่างๆ เขารู้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมาบอกเขา ไม่จำเป็นต้องมาสอนเขา คือมาแบบน้ำเต็มแก้วนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะพัฒนาได้ยาก สุดท้ายก็คือความคาดหวังต่อผลตอบแทนที่สูง เพราะด้วยประสบการณ์ของเขาที่มาเต็มคุณสมบัติของเขาที่เหนือกว่าที่กำหนดเนี่ยมันเลยทำให้เขาเรียกเรื่องของค่าตอบแทนตรงนี้เยอะ นะฮะแล้วก็ผลที่ตามมาก็คือเกิดความลักลั่นกันในเรื่องค่าตอบแทนที่เอ๊ะทำไมงานที่ค่างานเท่ากันกับตำแหน่งอื่น แต่พอคนนี้เข้ามาถึงเงินเดือนสูงจัง อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ ส่วนข้อดีมันก็มีนะฮะก็คือเรื่องของต้นทุนค่าฝึกอบรมพนักงานคนนี้อาจจะไม่เยอะนักเพราะเขามาด้วยความพร้อมจริงๆ 2 ก็คือเขาสามารถผลักดันผลงานให้ดีขึ้น เพราะคนที่มีประสบการณ์เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลงานได้ดีให้กับเราได้เนี่ยนะครับ แม้แต่ว่าเพียงแต่ข้อจำกัดก็คือข้างบนนะฮะว่าสุดท้ายเขาอาจจะ เบื่อเพราะว่างานมันไม่ท้าทายนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นในตำแหน่งสูงๆนะฮะคนที่มีประสบการณ์เยอะๆ คุณสมบัติเหนือกว่าที่กำหนดเนี่ยเขาจะสร้าง network ที่ดีให้เราได้ เพราะคนกลุ่มนี้เขาจะมีเพื่อน มีคนรู้จัก มีผู้บริหารในองค์กรต่างๆ มาก ซึ่งเป็นการเปิดกว้างให้กับงานขององค์กร นะบางคนที่มีทักษะเหนือกว่างานเยอะๆ ก็จะเป็นการช่วยนำเอาทักษะใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาองค์กรของเรา พัฒนางานของเราได้มากขึ้นด้วย นี่ก็คือข้อดี สุดท้ายก็จะมีคำถามอีกแล้วตกลงควรจะทำยังไง คือเคสนี้คงต้องดู ข้อเท็จจริงนะฮะว่าจริงๆในองค์กรเราที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะรับคนที่คุณสมบัติสูงเกินกว่าที่กำหนดไว้เสมอใช่ไหมคือไม่ถ้าสมมติตีซะ 100% เนี่ย 90% มีคุณสมบัติสูงกว่าที่เรียกว่า over qualification เนี่ยนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆแสดงว่า JD ที่เราเขียนอาจจะต่ำไป ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคืออัปเดตคุณสมบัติให้มันเข้าล็อกประเมินค่างานใหม่แล้วลองเช็คดูว่าอัตราตลาดเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็คือเหมือนกับการ restructure rejob กันใหม่เลยอีกครั้งหนึ่งถ้าเราพิสูจน์ได้นะครับ ว่าตัวคนที่เรารับมาเนี่ย90 หรือเกิน 90% เนี่ยเป็นอย่างนี้แน่ๆ แต่ถ้ามันนิดๆหน่อยๆ นานๆ ครั้งนะไม่เกินครึ่งหนึ่งอาจจะไม่เกิน 30%เนี่ยผมว่าอันนั้นอ่ะคงต้องคุยละว่าจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องรับคนที่เหนือกว่า คุณสมบัติเข้ามาทำงานกับเรานะบางเคสอาจจะควรรับบางเคสอาจจะไม่ควรอันนี้ต้องอยู่ที่ดุลพินิจในขณะนั้นของผู้สมัครแต่ละคนด้วยเหมือนกัน แต่วิธีที่ถูกต้องแล้วก็ลงตัวที่สุดก็คือจ้างให้ตรงกับคุณสมบัติที่เขียนไว้ เพราะนี่คือสิ่งที่มันเป็นหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เราไม่ควรจะจ้างต่ำกว่าต่ำกว่ามาก็ทำงานไม่ได้ จ้างสูงไปเงินเดือนมันก็อาจจะเวอร์ไปเมื่อเทียบกับคนอื่น อีกทั้งคนทำงานก็อาจจะรู้สึกเบื่อ เพราะว่างานมันไม่ท้าทายความสามารถเขามากพอ คือมันมีไม่ความไม่เหมาะสมทั้งคู่นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เหมาะสมคือจ้างให้ตรง เขียนยังไงระบุแบบไหนบวกลบได้นิดหน่อยคือแต่ไม่ใช่ over qualify แบบ สูงมาก ถ้าเคสแบบนั้นรับเข้ามาผมเชื่อว่ามีประเด็นแน่ๆล่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบนะครับ มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมันก็จะลามปามไปถึงระบบ HR ตัวอื่นด้วยนะครับ ดังนั้น HR กับผู้จัดการฝ่ายควรจะต้องหารือพูดคุยเพื่อกำหนดคุณสมบัติของพนักงานของเราในแต่ละตำแหน่ง ให้มันสอดคล้องกับหน้าที่และความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องยืนหยัดนะฮะว่าถ้ามันอยู่บวกลบประมาณนี้ก็ต้องรับคนประมาณนี้แหละ เข้ามาทำงาน ขาดเหลืออะไรแล้วก็กลับเข้ามาพัฒนาได้นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ใช่ over ไปเยอะหรือ under ไปเยอะนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ